สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเดอร์ประเสริฐศรีนะฮะ อะไร <laughs>
อะไร
ไม่รู้แหละ ช่วงนี้ YouTube ยูทูบเบอร์ของช่องเธออะว่างเมื่อไหร่ฉันจะถ่ายคลิปเมื่อนั้นแหละ
ดูดูหนูโหลดยังไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกวิธีเดี๋ยวบอกวิธี เดี๋ยวผมมีวิธีของผมให้ นี่ทำไมแม่แหม่มทำไมบ่นจังเนี่ยลูกซื้อนี่มาเนี่ยทำไม บ่นจังตอนเด็กๆลูกไม่เคยเล่น ก็รู้อยู่ทั้งรู้อ่ะทำไมต้องบ่นลูกด้วยอ่ะ
ก็ตอนนี้มันเป็นสาวแล้วแม่ค่ะ
ทำไมตอน
สาวสาวแบบสาวแค่อายุแต่ว่า ก็ยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ
ผมผมสงสัยว่า เวลาผมไปไหนกันมาไหนฮักแพงเนี่ยฮักแพงมันจะชอบของแบบนี้มากเลยของแบบของเล่นเด็กๆอ่ะ ทำไมตอนเด็กๆไม่ซื้อของเล่นให้ลูกเลยเหรอ
น้องบ่ได้ของเล่นค่ะตอนน้อยน้องบ่ค่อยได้เล่นของเล่นน้องบ่ได้อีหยังสักอย่างค่ะ
เล่นแต่ดิน
จะ เล่นดินแมน
เล่นใบ
ขายของเท่าน้อยขายของเท่าน้อย
นั่นเนี่ย
จอกโตบักข้าวนะคะ
เอ่อกะลามะพร้าวเออ
อ่า แล้วก็เก็บใบไม้มาเล่น
เอาใบไม้มาเป็นเงิน
ค่ะ อ่าของของแบบนี้บ่บ่ค่อยได้ซื้อให้ลูกหรอกค่ะตะกี้แล้วก็
ทอดใบบักมี่
ตาน้อยบอกตรงๆเนาะค่ะน้องจะเสื้อผ้าอหย่างน้องจังซี่สิได้ใส่แบบของเพิ่นเอามาให้
อ๋อ
แม่นค่ะจะบ่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าซื้อของให้น้องเลย
อ่ะหนูจะบอกอันนึงเดี๋ยว ไม่ใช่หนูจำไม่ได้หนูได้บอกป้าป้าที่อยู่ข้างบ้านที่เล่าลองหมอลำอ่ะ
อ่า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 แม่เอิญ
ไม่ใช่ค่ะแม่พี่ชายอีกคนนึง
อ่าอ่า
เพื่อนน่ะมักแต่น้อยๆมักพาหนูอ่ะขี่รถไปเก็บเสื้อผ้าอยู่ทางขยะที่ที่แบบว่ามันจะเป็นกองขยะที่อยู่ในป่าป่าอีหยังบ้านตะพอนอ่ะ
แม่นแต่ว่ามันก็ดีเด้ค่ะเพิ่นเอาไปทิม
ใครเอาไปทิ้ง
ใครที่ไม่ใช้เนี่ยจะเอาเสื้อผ้าไปทิ้ง
เออแบบว่าเขาเจ้าเอามาขายแล้วแบบขายบ่ได้หรือว่าอิหยังซี้ล่ะค่ะแล้วก็
ก็ไปทิ้ง
เพิ่นทานทานมาแล้วเพิ่นเอาไปทิมแหมค่ะ
อ่ะหนูก็ไปเก็บกับยายคนนี้แหละไปเก็บเอามาใส่
อ่า
ตอนอายุกี่ขวบ
สี่ปีบ่
ปอ บัวบัวแพงลูกภาษาแล้วประมาณปสองปสาม
บ่ อะ อ๋อ
อุ้ยมันก็ไม่กี่ปีนี่ มันก็เป็น อุ้ยทำไมอ่ะ มันไม่กี่ปีเลยนะ
แต่มันมันมีแต่เสื้อผ้าสวยๆอยู่ด้วยค่ะแบบว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ได้ใส่
ทำไม
เอามาซักใส่
ไม่แต่หนูอยู่กับยายสองคนไงเอ้ยยายกับตาตาที่อยู่บ้านอ่ะ
แม่ไม่ให้เงินมาซื้อหรือว่าอะไรยังไง
แม่ไปหาเงินกับพ่อที่กรุงเทพ
ก็จะขอเงินก็
หนูแบบหนูมาชีวิตแบบแบบมาชีวิตแบบนี้ไหมคะ ก็ไหนหน่อยนะ
ไปเก็บ อ่ะถ้าพูดตรงไปตรงมาไปเก็บเสื้อผ้าที่เขาทิ้งแล้ว
ใช่ค่ะเขาไม่เอาแล้ว
มาใส่
ตอนได้บ่เนี่ยทางนี้
โอ้ย
ที่ที่เรามาพาแพงขี่มอไซค์ไปหาอยู่ป่าน่ะ
อืม ก็เลยมี ก็เออ อ่ะ
สาวก่อน
อันนี้พูดในฐานะผมเนาะ ผมจะสังเกตน้องว่า เวลาน้องอะเวลาเดินไป เดินไปกับผมอะไปหน้างานอะเนินจะซื้ออะไร ซื้อเสื้อผ้าอันดับหนึ่ง สองซื้อของเล่น อะไรแบบนี้ เพราะ น้องมีความฝังใจในวัยเด็ก ถามว่าน้องซื้อในราคาแพงไหมไม่
หนูใส่แบรนด์ไม่เป็นหนูอันนี้ก็ร้อยหนึ่ง
ไม่ บางทีก็มายืมเงินผมแล้วผมก็ก็ไม่ใช้ผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็ให้น้องไปเลยไม่ได้ว่าอะไรอันนี้อันนี้จะมาดามวงดราม่าอะไรนะว่ามาทวงบุญคุณอันนี้พูดแบบกันตรงไปตรงมานะอันไหนซื้อผมก็ซื้อให้ไปเลยนะครับเวลาน้องเลี้ยงผมน้องก็เลี้ยงเลี้ยงผมนะครับมันก็หมุนหมุนกันไปหมุนกันไปหมุนกันมาอย่างนี้แหละนะครับนี่แล้วก็ของเล่นนี้ก็ผมก็ฝังใจว่าทำไมแม่แหม่มไม่ซื้อให้ตอนเด็กเลยอ่ะก็เหมือนผมฝังใจว่าตอนขี่ตอนเด็ก
ก็ <clears throat> ถ้าแม่อยู่กับน้องแม่ก็จะซื้อให้ค่ะ แต่ว่านี่อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยได้พาไปตลาดเพราะแม่ทำงานแม่ก็แค่ส่งตังเงินมาให้ลูกไปโรงเรียนซื้อกินซื้อค่ะ
อืม เออ เชื่อไหมตอนเด็กๆอ่ะผมอยากขี่จักรยานผมมีเคยมีจักรยานคันนึงแล้วมันพังเนาะแล้วผมอยากได้จักรยานคันนู้นคันเนี้ยผมอยู่กรุงเทพอ่ะซื้อซื้อจักรยานกี่คันรู้ป่ะ สามคัน
เชื่อบ่ค่ะ ว่าน้องฮักแพงเนี่ยจักรยานก็บ่ได้คือคือน้องชายตอนนี้ สมัยเป็นเด็กน้อย
อืม
อ่าน้องจะได้รถคันเดียวก็คือรถนั่งของของเด็กน้อยอ่ะสามล้อนั่งไหมค่ะ
อืม
สุ อ่า จะได้แบบนั้นน้องสิบ่ได้
อืม
อ่า แต่ว่าก็ยอมรับว่าลูก ลูกสองคนนี่ต่างกันค่ะแต่ว่าคนเนี่ยเนี่ย จักรยานก็ได้แล้วก็ เอ่อส่วนมากก็จะเป็นเพิ่นให้มาคือกันค่ะน้องน้องชายเนี่ย
มันคนละสังคมกันแล้ว
มันมันมัน มันแบบว่า มันไม่ได้เปรียบเทียบอะไรกันเนาะมันเกิดมันเกิดแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกันเนาะ
แม่นแม่น
คือน้องชายอยู่กับป้า
กับหน้าค่ะ
กับน้าน้าที่อ่า
ค่ะ แต่ว่าก็ห่างกันสิบปีเนาะมันก็คนละสมัยคือว่าแหละสมัยนี้ก็เริ่มพัฒนาพัฒนา
อืม ใช่ ใช่ ใช่เริ่มมีเงินก็ตอนนี้ฮาแฟนก็ส่งน้องเรียนใช่ไหม ใช่ไหม
ก็อยู่
ส่งน้องเรียนไหม
ส่งค่ะ
ส่งน้องเรียนอยู่ตอนนี้
ไม่
อืม
น้อง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้หมดเทอมไง
ไม่ใช่ใช่โรงเรียนกทมมันไม่ได้ใช้ค่าเทอมอะไรเยอะแยะใช้แต่เงินค่าไปโรงเรียนแค่นั้นแหละข้าวก็กินฟรี
ค่าเทอมหนูน่ะที่โรงเรียนเก่าอ่ะยังพันกว่าสองพันเลย
ซื้ออันนั้น
อืม
ซื้อชุดนักเรียนใหม่ค่ะน้องขึ้นปหนึ่ง
เพราะว่าโรงเรียนกทมมีข้าวให้กินเนาะ แล้วเรียนโรงเรียนดีด้วยนะกทมอ่ะ โรงเรียนดีด้วย
ดูหนูรอนผมเองนะ
อ่าวันนี้ทำผมเอง เนี่ยฮะ
ไม่ที่บ้านอ่ะก็เอาความรู้ที่บ้านมาใช้
อืม นี่พี่แบงค์ให้ให้รอนผมรอนะฮะน้องก็ทำได้นี่เห็นไหม
ก็ทำได้
นะ ก็คือก็คือตอนนี้ก็ฝึกให้น้องทำเองอะไรให้ได้ทุกอย่างนะฮะ อุ้ย เก้าอี้สวยจังเลยอ่ะอุ้ยมีใครมา
พ่อไป
มาตีอะไรอีกแล้วสองรอบแล้ว อะไร
รู้ป่ะใครซื้อ
ใคร
พ่อไปเรียนใครเนี่ยคอยคอยน้อยกัน
เดี๋ยวมันจะขาดตรง
อะไรคะตรง
มึงแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มึงแล้วหน่อยอีกอะ
มันจะไม่พอตรงนะเนี่ย
พอตรงคืออะไร
ไม่บอกค่ะ เอาละ
บอกหน่อย
อ่ะไปหาไปหาความหมายของคำนี้มาเดี๋ยวพี่ออส
ไม่เอา
ไม่บอกค่ะถาม เอฟ ซี จ้ะ
เอฟ ซี คอมเมนต์หน่อยคาตรง
คอมเมนต์จากขาตรงคืออะไร
คาตรงคืออะไรเอฟซี
ใครเป็นต้นตำรับบอกเงี้ย
เออคาตรง
ขนาดภาษาพูดภาษาบอกก็ยังโบราณแล้วค่ะ
เออหน้าตายังโบราณอีกคาตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ครับ
อ๋อเหรอ
นี่ไง
เหรอคาตรง
คนนี้
คนนี้ค่ะเจ้าของค่ะ
คนนี้เป็นคนพูด
มันคือสีว่าให้ลูกคักแท้
อ๋อ
โอ้ยว่าให้ลูกไม่ใช่ว่าให้ลูกไม่ใช่กล้าว่าให้ลูก
เอา
หนูเครียดเด้อพ่
เออ
บอสใครจะกล้าว่าให้ลูกเนาะ ลูกสาวขนาดนี้เนี่ย
อื
ถามมันด้วยถามมันเอง
ม
อะไรขาดตรงคืออะไร
อ่ะหนูให้แปลอ่ะหนูให้ทาย
อย่าบอกอย่าบอกลูกอย่าบอก
อย่าบอกให้
หนูให้ทายหนู
ให้เอฟ
เราไป
ซี
ให้ทาย
หาความหมายความหมายมา
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
จ้า
เข้าไปถาม เอฟ ซี ดูค่ะ
เดี๋ยวเขาคอมเมนต์อีกอีกอีกลงคลิปไปอีกสิบนาทีก็คอมเมนต์เต็มเลยเนี่ย
บอหนูให้ทาย
ไม่รู้
ก็ไม่บอก
ก็ไม่รู้นี่ไงขาดตรง
ให้ให้เราไปหาความอ่าความหมายมาเอง
ขาดตรง อะไรก็ไม่รู้
ได้ปะ
ได้
เออได้อยู่ดอกซ้ำนั่น
ทำไมกินอะไรอ่ะ
กินไหมใช่ไหม
กินหัวหนูไม่ได้สระผม
กินหัว <laughs> อ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรนะตอนแรกจะมาถ่ายคลิปน้องฮักแพนร้อนผมแต่ ก่อนหน้านี้เราคุยเรื่องของเล่นกันมาแล้วก็เลยอยากให้ทุกคนได้รู้เนาะว่าน้องฮักแพงผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็บอกว่าทำไมน้องฮักแพงชอบชอบซื้อเสื้อผ้าจังเลยอะไรประมาณเนี้ย นะตัวละร้อยกว่าบาทเนาะครบ
ไม่ตอนอยู่บ้านน่ะหนูจะเป็นคนที่ชอบเอฟเสื้อผ้ามือสองมา
มามาไลฟ์ขาย
แล้วก็เอามาไล่ขายเอากำไร
เอากำไร
อ่ะผู้ใดบ่เชื่อนะคะไปเบิ่งได้อ่าในเฟซหนูอ่ะเก่าๆน่ะหนูสิมักโพสต์ขายเสื้อผ้า หนูมีความสุขมากพี่วอดเวลาหนูได้แพ็คของเวลาได้ไปส่งน่ะ
อ๋อ
หนูมากหนู
หนูมีความสุขมากเหมือนได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกนอกบ้าน
ใช่ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของห่อผ้าได้ห่อผ้าไปไม่เอาแม่
ฉันนั้นฉันนั้นรู้ความลับเธอหมดจ้ะให้ฉันพูดไหมจ๊ะ
เอฟมาตัวละนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาเอากำไรค่าไปส่ง
ทุกคนอยากรู้ความลับอะไรบ้างคอมเมนต์มันเลยรู้หมดทุกอย่างอ๋อข่าวดีอุ๊ยไม่พูดหรอก
ข่าวดี
<laughs>
ข่าวดี
อุ้ยข่าวดีอะไรอ่ะ อุ้ย <laughs>
ดีมาก ดีที่สุดในโลก
เออ
ที่สุดที่สุดที่สุดที่
วันเวลาเป็นตัวจัดสรรนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ผมมานั่งว่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายงานให้อมแอมแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดใจเป็นกำลังใจให้ช่องนี้เริ่มประเสริฐศรีนะฮะแล้วก็ฝากช่อง
อย่าอย่าลืมกดช่องฮักแพงด้วย
ฮักแพงลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อันนี้หนูเพิ่งลบไปหนึ่งคลิปเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์เนาะตอนนี้ก็ให้น้องเปิดรายได้ก่อนตอนนี้เวลาครบแล้วรอระบบ YouTube ประมวลผลนะครับทุกคนรอมารุ้นให้กำลังใจเดี๋ยววันไหนเปิด YouTube ได้เปิดรายได้ได้ถ้าก่อนกรุงเทพเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงตีน้อยนะฮะ
อีกแล้ว
เอาไปกินหมูกระทะก็ได้
ดีน้อยนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวพาไปเล่นสระว่ายน้ำก็ได้
เออ
โอเคนะคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ